กลิ่นหอมของคุกกี้สับปะรดอบออกจากหม้อทอดไร้น้ำมันร้อนๆ แค่ได้กลิ่นก็ฟินแล้ว วันนี้จะมาทำคุกกี้สับปะรดง่ายๆ อร่อยไม่ต้องใช้เตาอบ เราจะเริ่มจากนำสับปะรดเทลงในเครื่องปั่น ตามด้วยน้ำตาลทราย เกลือ บีบมะนาวเล็กน้อย เติมน้ำเปล่าเพื่อให้ปั่นง่ายขึ้นแต่ไม่ต้องใส่เยอะ เราจะปั่นให้ละเอียดแล้วเทลงในกระทะที่จะกวน ตอนแรกให้เปิดไฟแรง หมั่นคนตลอดเพื่อให้น้ำแห้ง พอเริ่มแห้งให้หรี่ไฟเป็นไฟอ่อน กวนต่อให้เป็นสีเหลืองทอง พักไว้ให้เย็นแล้วปั้นเป็นลูกละ สิบห้า กรัม ต่อไปมาทำส่วนของแป้ง นำเนยเค็มอุณหภูมิห้องมาตีกับน้ำตาลทรายให้ฟูเล็กน้อย ร่อนแป้งสาลี แป้งขนมปัง แป้งมันลงในชามผสม เติมกลิ่นวานิลา ไข่ไก่ นวดจนไม่มีเม็ดแป้ง แบ่งใส่สีตามชอบ นำแป้งมาห่อกับไส้ให้มิด วันนี้จะใช้พิมพ์กดรูปดอกทานตะวัน วางเรียงบนกระดาษไข นำไปเข้าหม้อทอด หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา สิบสอง นาที เท่านี้เราก็จะได้คุกกี้สับปะรดหอมๆ ไส้ฉ่ำๆ จากนั้นก็นำไปป้อนแฟนของคุณได้เลย รับรองอร่อยแน่นอน
อร่อย ข้างบนนี่คืออะไร
แป้ง
แป้งคนละสี
อืม
อร่อย